ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
วันนี้นะเนื่องจากว่าหน้าฝน เป็นคลิปที่จริงๆพี่เฟิร์นใช้พี่อิงมาทำงาน เข้าบ้านก่อน
<laughs> ไม่ต้องวันนี้หรอกทุกวันแหละ แล้วเดี๋ยวน้องๆงงอีกว่าอะไรรู้ป่ะ
อืม
พี่อิงนี่เป็นลูกจ้างเหรอ
ถูก
ถูกที่ไหนล่ะเราเป็นเจ้าของร่วมกันเฟิร์น
เหรอ
เออดิ
แต่นี้บ้านพี่เฟิร์นนะ
ก็บางทีก็บ้านเราบ้านเขาอะเนาะอืมเปิดได้ไหมนะ
เดี๋ยวนะลืม
อืม
พี่อิงปิดประตูด้วยนะ
จ้ะโอ้
คือ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บหนึ่ง
คือเรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ เรื่องของเรื่องคืออย่างนี้
ครับผม
ช่วงเนี้ยหน้าฝน
อ่า
ฝนตกแบบทั้งวันทั้งคืน น้องๆหลายๆคนบ้านอาจจะแบบน้ำท่วม ฝนตกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คือช่วงนี้บ้านพี่เฟิร์นคือรกมาก
อืม
เพราะอะไร เพราะฝนมันตกเข้ามาแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยจะเห็นว่าคือเป็นโต๊ะทำงานอะ
อืม อืม
ที่เอามากองไว้แถวเนี้ย เพราะว่าฝนมันตกแล้วมันท่วมห้องทำงานอะ
เออ
แล้วโต๊ะพวกเนี้ยถ้าเกิดเอาไว้แล้วคือมันจะเขาเรียกพอฝนมันช้าแล้วมันจะร่อนอะตรงเนี้ยมันจะบวมอะ
เราก็เลย
เสียหาย
ปวดเนื้อปวดตัวกันเลยทีเดียว
พี่ก็เลยให้พี่อิงอะมาช่วยกันยกไปดูไปดูห้องห้องทำงานก่อนเปิดไฟก่อนเดี๋ยวคือจากหลายๆคลิปอะจะเห็นว่าตรงเนี้ยพี่ก็เคยถ่ายคลิปตรงนี้เนาะ
อืม อืม
ที่มันเป็นแบบห้องทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปกติตรงเนี้ยจะเป็นแบบจะมีโต๊ะกั้นตรงนี้ด้วย
อือหือ
แล้วตรงนี้ก็เป็นลิ้นชักและเนี่ยคือวันนั้นคือฝนอ่ะมันสาดเข้ามาฝนมัน
แล้วปรากฏว่าไงรู้ไหมมันท่วมข้อเท้าเลย
คือ ท่วมแบบท่วมเลยอ่ะท่วม
วันนี้มันแห้งแล้วเพราะเราทำความสะอาดไปหมดแล้ว
ทำความสะอาดแต่
นี่ดูรอยดูรอย
เนี่ยเห็นไหม
ดูชี้รอยชี้ชี้
เนี่ยมันไหลมาซึมมาจากตรงนี้แล้วมันก็ท่วมถึงตรงนี้เลยนะ
ชี้รอย อืม
ประมาณนี้เลยอ่ะเนี่ยเลย
น้ำมัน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 ไอ้นี่เข้ามามันไม่ได้ท่วมจากข้างนอกนะมันมันดีดเข้ามาใน
มันสาด มัน มันสาดเข้ามาตามร่อง
เนี่ยเข้ามาตามรอยพวกเนี้ย
คือเออแบบเยอะมากเลยอ่ะ
ลมมันแรงมากช่วงเนี้ย
แล้วก็เนี่ยเลยต้องเอายกเนี่ยเอาแท่นปูนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็คือเนี่ยให้พี่อิงช่วยยกกันเลยอ่ะคือก็เลยห้องก็เลยแบบ
ร่างกายเลยพังแหลกสลาย
แล้วก็รกๆหน่อยนึงนะก็เลยรกๆไม่ค่อยเป็นระเบียบ
เออ เอออ่ะ
<sighs> กุ้มใจ
อืม
ช่วงนี้หน้าฝนนะเนาะ
เออ
น้ำท่วมพายุเข้าอะไรอย่างงี้
เออ
เดี๋ยวแล้วมันคือตอนนี้เราก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งที่ เป็นห้องใต้หลักใต้บันไดอ่ะซึ่งหลายๆคนบ้านหลายๆคนอาจจะมีคือวันนี้พี่เฟิร์นกุ้มใจ
อืม
ว่า
อืม
ห้องใต้บันไดมันเปียกด้วยหรือเปล่าพี่อิง
ไม่มันต้องอันนี้นิดนึงพอดี
ฝนมันสาดเข้ามาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
คือปกติบ้านเนี้ยงูมันก็เคยเข้าอยู่
เออคือแบบ
เราเราต้องระวังหน่อยให้พี่อิงเข้าก่อนไหมหรือไง
พี่อิงเข้าพี่อิงจะออกได้หรือเปล่า
<laughs> ออกได้ไม่เป็นไรแต่ใครจะถ่าย
คือก็เลยจะต้องมาสำรวจว่าในห้องนี้มันเปียกบ้างหรือเปล่า
อืม เปิดเปิดไฟฉายส่องสว่างหน่อย
คือตอนนี้ถ้ามันคือถ้าฝนมันสาดเข้ามาในนี้จะเสียหายมากเลยเพราะว่า เราเก็บของเอาไว้เยอะแยะมากอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวพี่อิงลืมเอาไอ้นี่มาว่ะ
หืม
มันต้องปิด ไอ้จมูกปะ
พี่อิงเอามือปิดกันด้วยนะจริงๆมันไม่ค่อยมีฝุ่นนะเพราะว่าห้องเนี้ยมัน
มีดิฝุ่นมันเข้ามาทุกที่แหละ
ไม่เป็นไรพี่อิงอยู่เอามือยื่น
หัวระวังหัว
โอ้
ระวังหัว
อ่ะพี่อิงเข้ามา เอ้ยของก็มี คือจริงๆมันมีไฟนะแต่ตอนนี้ไฟมันขาด
อืม
ไฟมันเสียให้พี่เฟิร์นถือไหมถือกล้องไหม
ไม่เป็นไรครับ
คือมันก็มีของแบบ เฮ้ย เฮ้ยพี่เฟิร์น
นี่นี่บาร์บี้นี่เฟิร์น
เออ นี่มันอันนี้เคยซื้อมาตั้งแต่แบบ
จะรีวิวนาน
เออเราก็หาอยู่มันหายไปไหน
ถ้าใครสนใจให้รีวิวฟรีๆก็ส่งมาได้เลยนะครับ
ส่งมา เฮ้ยดีใจอ่ะ ตื่นเต้นน่ะ
โอ้
โหแบบ นอกจากอะไรบ้างข้างในเนี่ยคือมันเออมันปิดสนิทจนมันแบบว่า
มีอีกไหมมีกล่องอื่นอีกปะ
เดี๋ยวดูสิ
น่าจะไม่มีมั้งน่าจะอยู่บ้านพี่อิงหมดแล้วเออแล้วทำไมอันนี้มาอยู่บ้านนี้วะ
ขวดน้ำ อืม นั่นน่ะดิพี่ก็ว่าเออว่าทำไม
ถึงว่าหาไม่เจอวะ
ตอนแรกแบบอันนี้กระเป๋าอะไรของอิงปะเนี่ย
เออ
ใช่ไหม
เดี๋ยวเอาคืนนะ
ใช่ของพี่อิงปะ
ใช่
เฮ้ยได้แบบของของอะไรคืนเยอะแยะเลยเนี่ย เสื่ออะไรเงี้ยโหแบบ คือดีนะตรงเนี้ยมันไม่ฝนมันไม่รั่วมาถ้ารั่วเข้ามานี่มันจะแย่มากเลยอะ
แหลกเลยของพังหมดเลยอันนี้อันนี้ฝากไว้ก่อนแล้วกัน
อ่ะอ่ะ
ขี้เกียจ
ไม่เอาไม่เอาใช่ไหม
อืม
เอาเป็นว่าถ้าเกิดจะมาใช้เดี๋ยวค่อยมาหา
อืม
โอ้ไปไปไปดีใจดีใจ
นี่จริงๆแล้วถ้า
อารมณ์เหมือน
เด็กๆมานะ
อืม
มันเป็นห้องแบบแห่งความลับสนุกสนุกได้เลยนะอ่ะเฮ้ย
เออเออไฟดับ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟดับ
ไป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 ออกก่อนออกก่อน
หัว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 
เฮ้ยดีใจอ่ะได้แบบ เหมือนแบบ เหมือนไปเจอสมบัติล้ำค่า เป็นแบบเซตบาร์บี้ที่ชุดใหญ่เลยอะที่ยังซื้อมาแล้วยังไม่ได้รีวิวเลยอะพี่อิง
อืม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วมานั่งดูพร้อมกันเลยไหม
อ่ะนิดนึง
ดูตรงนั้นไหมหรือดูตรงนี้
นี่แหละนี่แหละตรงนี้แหละ
มันรกไปไหม
เอาเคลียร์หน่อยเคลียร์เคลียร์วันนี้สบายสบายเนาะ
สบายๆมาเป็นแบบ เรียลิตี้ อันนี้มันเป็นชุดบาร์บี้ ที่มันเป็นสัตวแพทย์หรอพี่อิง
ไหนฮะ
อุ้ยดีใจมากเลยอ่ะเราก็หาอยู่ตั้งนานนะว่าหายไปไหนใช่
ชุดใหญ่ด้วยนะ เฟิร์นพี่เฟิร์นชอบมากเลยบาร์บี้
ใช่เล่นมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
แล้วเรื่องราวด้วยมีเรื่องราว
เอออันนี้มันเป็นแบบมีน้องหมาด้วยอ่ะแกะไงวะ
ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ยซื้อมาต้องเท่าไหร่
โอ้ยไม่ได้โอ้โหล่ะ
เป็นเป็นหลายร้อยหรือเป็นพันอ่ะ
เป็นพันอ่ะตัวเนี้ย
น่าจะเป็นพันอ่ะ
จริงๆอยากซื้อมาให้น้องๆได้รีวิวดูรีวิวให้น้องๆดู
จะทำละครตอนแรกอ่ะจะให้พี่เฟิร์นไปเป็นตัวจิ๋ว อยู่กับพวกนี้
อืม
เราไม่มีเวลาเลย
ดูดิน่ารักมาก คือแบบพี่อิงมันน่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
อันนี้นะมันจะมีน้องบาร์บี้หนึ่งตัวเนาะ
อืม
แต่บาร์บี้ตัวนี้หน้าไม่ค่อยสวยนะพี่เฟิร์นว่า
เหรอ
แล้วที่สำคัญนี่มันมีรถเข็นด้วยอ่ะเอากรรไกรมาตัดดีกว่าแต่พวกเนี้ย
มันเป็นอะไรเส้นเอ็นเหรอ
มันเป็นเส้นเอ็นติดตัดตัดตัดดูพร้อมกันเลย เดี๋ยวเราตัดน้องบาร์บี้ตึ้ง หุยดีใจมาก
เอาแบบรีวิวสั้นๆนะพี่เฟิร์น
ๆได้
เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้กลับมารีวิว
แต่เราดีใจอ่ะ
<laughs> นี่มันเป็นบ้านเลยเหรอข้างหลัง
ใช่
อ๋อมันมันมัน เหมือนเป็นฉากบ้านนะเนาะ
เป็นฉากสัตวแพทย์ อันนี้พี่เฟิร์นขอตั้งว่าเป็นเซตอะไรรู้ไหม
ครับ
เซตคุณหมอกับน้องหมา
อื
เพราะเขาเป็นสัตวแพทย์ไงอันนี้เป็นฉาก
ม อ่ะถ้างั้นพี่เฟิร์นเป็นตัวอะไรครับ
ตัวเป็นหมา
พี่อิงให้พี่เฟิร์นเล่นแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่อิงจะกลับบ้านแล้วครับพี่อิงง่วงนอนครับ
ได้ อันนี้ ให้ดูอันนี้เป็นฉากใช่ไหมโอเค
นี่ฉากมันเอียงงี้เลยเหรอ
มันเป็นฉากมันต้อง
เอาเอาให้มันแบบว่าเออเอ้ย เอออ่ะ เอออ่ะ
อันนี้เป็นฉากใช่ไหมและนี่ก็เป็นตัวของคุณหมอสัตวแพทย์นะ
อืม
ให้คุณหมอเขานั่งพักเขาแป๊บนึงที่ชอบที่สุดคือนี้นี่นี่นี่เขามีตัวนี้เป็นกี้
บังบังบัง บัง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  คุณหมอครับ
ดึงดึงดึง อะไรคะ
วันนี้ผมไม่สบายอะครับ
ช่างแกเถอะ และนี่เขามีกระเป๋าใส่น้องหมา นี่
ช่างแกเถอะ
<laughs> กระเป๋าใส่น้องหมา
ยิ้มฟันเหยินอีก
สองใบ แล้วนี่มีน้องแมวใช่ไหม
อืม
แล้วเขามีจานให้น้องหมาน้องแมวกินด้วยนะ
อืม
ดูดิสินี่อันนี้น้องหมา
อืม
น้องหมาหลายตัวมากเลยอะเซตเนี้ย
เฟิร์นว่ามันเป็นญาติพี่น้องกันหรือหรือว่าเป็นแฟนกัน
ไม่รู้ ช่างหัวมันเถอะ
อืม
เอาให้น้องหมาอยู่ในกระเป๋าดีกว่า จะเอ
ไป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 ไร้สาระ
อ่ะน้องแมวอยู่ในกระเป๋า
เลิกเล่นแล้ว
นี่เราก็จะถือนี่ให้ให้พี่บาร์บี้เขาถือน้องหมา
เออทำไมเด็กผู้ชายอย่างพี่มันไม่ค่อยเข้าใจอะไรแบบนี้
ไปห้างสรรพสินค้า ถ้าอิงเข้าใจเราจะได้อิงเป็นอีตุ๊ดนะ
<laughs> คืออะไรครับได้อิงเราเป็นอีตุ๊ด
ป้าเธอเราไป นี่นะนี่นะนี่นะนี่พาน้องหมาไปเดินเที่ยวแล้วก็ยังมีนี่อุ้ยนี่น่ารักมากเลยอ่ะ
อะไรครับ
อาหารนะเซ็ตข้าวหมาข้าวแมว
อ๋อให้บาร์บี้กินเนาะ
ให้ใช่นี่ให้กระดูกน้องหมาน้องแมว
อ๋ออาหารหมาแมว
มีหวีให้น้องหมาน้องแมวด้วยดูสิน่ารักจังเลยอ่ะโอ้หวีหวีบาร์บี้นี่ไง
เออ ไหนมองไม่เห็นเลย เออ อ่ะเอาประมาณนึงประมาณนึงพอแล้วพอแล้ว
น่ารักมากเลยอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วกลับบ้านแล้ว
โอเค โชคดีใจอ่ะทำไมรู้ไหม
เออ
นึกว่าเซตนี้หายไปแล้วไง
เนี่ยพอพอให้พี่เฟิร์นเล่นก็ยาวเลย
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวคืนนี้มีของเล่นแหละ
อื
ไปก่อนดีกว่าใครใจดีอยากส่ง
ม
ร้านไหนอยากส่งให้พี่เฟิร์นมารีวิวบาร์บี้ส่งมาได้เลยพี่เฟิร์นรักบาร์บี้มากรักตุ๊กตา
ส่งมาได้นะครับ ส่งมาได้ฮะ
รักของเล่นรักทุกอย่างที่มันเป็นของเล่นอ่ะ
ใช่ครับ โอเคครับ
คลิปนี้ไปก่อนดีกว่า
บ๊ายบาย